วันนี้วันเปิดเทอมนะคะ
เดี๋ยวเป็นโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนเร็วค่ะ เด็กดีของแม่ไหน เร็วลุกเร็วค่ะ ทำเหมือนหนู อ่ะลุกมาไปเลย
ไป
เอาน้องไว้เตียงก่อนนะไป อาบน้ำ ถึงแล้วค่ะ ไปไปเก่งมากเลย
เดี๋ยววันนี้ต้องไปโรงเรียนพิเศษหนูจะเรียนพิเศษวิชาอะไรบ้างคะ
ยัง
มีเรียนอะไรบ้างนะคะมุน
มี ก็เปียโนขิมเต้น อันนี้เป็นกิจกรรมนะ ร้องเพลง รำไทย อะไรแบบนี้
เออป้าย้ายหนูเรียนรำไทยไหมคะ
มี หมากล้อมด้วย อันนี้มาใหม่โกะหมากล้อมค่ะ ถ้าเกิดวิชาการก็จะมีทุกวิชาค่ะ แมทอังกฤษ จีน อะไรแบบนี้ค่ะ แต่น้องพิมก็จะเรียนเป็นกิจกรรม ก็จะกะว่าจะเปียโนกับขิม ใช่ไหมคะ หมากล้อมเอาไหมคะ
รำไทยกับน้องจิ๋วนะเรียนรำไทยไหมคะ ฮะ
ทำไมคะ
ป้าย้ายหนูเรียนรำไทยนะคะ
หนูอยากเรียน มา
จริงๆเขาอยากเรียนบัลเล่ด้วย แต่เผอิญว่าบัลเล่ มันไปตรงกับวันขี่ม้าค่ะ ไม่ได้อยากเรียนบัลเล่เพราะอะไรคะ ไม่ใช่อยากเต้นเป็นหรอกเพราะอะไร บอกสิ
คะคุณครูให้ขนม
คุณครูบัลเล่จะให้ขนมทุกครั้งที่ซ้อมเสร็จใช่ไหมคะ Hi, good morning teacher. เซ็นชื่อค่ะ
3.6.6หรือเปล่า
จำไม่ได้อะ เมื่อกี้ไม่ได้ฟัง ประมาณนั้นแหละค่ะ
3.6.6
ทันไหมแคมุน
ทานนี่ได้ขิมกับเปียโนคู่
อ๋อเอาจริงเป็นตัวคู่เรียนใครคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่เพลลงเหรอคะ
อันนี้ไปข้างนอกต่อใช่ไหมคะคุณครู
เย้
เย้
ในเจไม่หนูอยากเรียนขิมครับบอกมาสิคะ
เห็นแคมูบอกว่าตอนเด็กๆแคมูอยากเรียนหนูเลยเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะ
เรียนให้แทน อุ๊ยอุ๊ยร้องเพลงแล้วร้องเพลงแล้ว ใช่ไหมอย่างนี้คือเรียกเข้าแถวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วจุ๊บพี่นึงไปเข้าแถวตั้งใจเรียนนะ
บายบ๊ายบาย
อาจุงเรื่องเขาห้องไป
From other people's viewpoints. Morning, Alpha.